มื้อนี้มาเบิ่งเรือโยงนะครับผมพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เรือโยง เรือโยง อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งหลายๆ อยู่ดอก คนครับผม ถือว่าแล่นเร็วอยู่ แป๊บเดียวมาฮอดนี่ละ แป๊บเดียวมาฮอดละ มีลำคัดท้ายมานี่ เบิ่งทรงช้าแต่ว่าหังเร็วอยู่ โอเคครับผมครับ โอ้ ฮอด เรือโยง เรือโยง JBT 30 สามคัน ไงเลย มีคันหน้าคันหลังตัวนี้ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ปูน นั่นเรือโดยสาร สะพานพุทธ ว่ามาแห้งแต่ว่า ลมลงมานี่สิว่าแหลกลานสวัสดี น้ำใสดีว่ามื้อนี้ น้ำเจ้าพระยาบ่ขุ่น ใสครับ มันยาวหักยาวเนี่ย เรือโยงสามคัน ขึ้นเหนือครับ เส้นทางนี่ ขึ้นเหนือ เส้นทางนี้เข้าไปเหนือนะจ๊ะ อันนี้เรือข้ามฟากทองอย่างเพิ่นว่าเนี่ย ทองเจ้าพระยา ไปเบิ่ง มาเล่น มาเล่นหรอก มาพร้อมกับเรือโยงอีกแล้ว เรือโยงขึ้นมาหลายแท้วะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ กันนะ ใกล้แม่น้ำทุก โอ้ คนนี้สี่โยงเลยนี่ มีตัวคนลากอ่ะ โทษอ่ะ สี่โยงเลย แต่ที่มีลำคัดท้ายมาคือกัน มีลำหนึ่งลาก ลำหนึ่งคัดท้าย เรือโยงใหญ่ ใหญ่ยาว แล่นบ่เร็วปานใดเด้นี่ แต่เบิ่งก็เร็วอยู่ เบิ่งก็เร็วอยู่ เออ เอ้ย พุ่นแล้วครับ พุ่นแล้ว โอ้ วันนี้หมึกยาวเลย จักลำละนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ลำ สี่ลำ มีเรือขัดถ่ายคือเก่า เรือโยงขึ้นทางเหนือ ครับผม แสงจ้าโพดแนมบ่ค่อยเห็น โอเคครับ แค่นี้เนาะ สวัสดีครับผม